เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนเจอบ่อยๆนะครับใน เค วี เอ็ม นะฮะนั่นก็คือ sniper สายนกนั่นเองครับโอ้โหทำไมมันแรงมากทำของไม่เยอะยิงเราเป็นขี้เลย ยิงแป๊บเดียวตายขนาดผมเล่นพระโดนสไนนกยิงแบบประมาณ สองถึงสาม พันเนี่ยยิงแป๊บเดียวผมร่วงเลยนะฮะทำไมมันถึงแรงขนาดนี้นะครับแล้วเราจะแก้ทางมันได้ยังไงนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันนะครับแต่ว่าวิธีที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้งบหน่อยนะครับผมต้องบอกไว้ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือวิธีการออฟแมวเกฟเฟนนั่นเองนะครับเพราะว่าออฟแมวเกฟเฟนในส่วนของประดับเนี่ยมันจะมีค่า Final Free อยู่ครับผม Final Free คืออะไรครับ Final Free คือค่าหลบหลีกนั่นเองครับถ้าเกิดเราทำค่า Final Free เยอะๆเนี่ยสไนนกเนี่ยก็จะไม่สามารถยิงเราโดนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำฮิตมาสู้กับฟรีนะฮะโอเคฮะก็วันนี้ผมมีตัวอย่างจากเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมช่องของคุณ BR นะครับผมอ่ามาให้ดูกันด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณช่องคุณ BR มากๆนะถ้าเกิดใครที่อยากดูพ่อค้าค้าสี่แบบระดับที่ไปมหาเทพนะครับก็สามารถมาติดตามช่องคุณ BR ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงนี่ฮะคอนเทนต์ที่เขาทำเนี่ยก็คือทำการออฟหลบหลีกครับผมเพื่อให้มาสู้กับอ่า sniper สายนกนะฮะอันนี้เขาจะ test ให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูภาพกันนะฮะนี่นะฮะ ก็จะมีสไนนก buff นะแล้วก็ทำการยิงครับนี่จะสังเกตได้ว่ายิงแทบจะไม่โดนเลยนะครับผมแล้วตัวคุณ BR เนี่ยเป็นสายสะท้อนด้วยนะฮะก็สะท้อนกลับไปได้นะครับเรียบร้อยนะฮะเนี่ยนะก็จะล้มไปแบบนี้ยิงไม่โดนเลยฮะอีกรอบหนึ่งนะฮะเนี่ย miss รัวๆ miss รัวๆ miss รัวๆนะครับอ่านี่คือการออฟเกฟเฟนนะครับแต่เข้าใจว่า sniper ส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือไม่ได้ไม่ได้ทำการออฟฮิตอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะทำไม่ต้องเยอะมากเพื่อที่จะหลบสไนนกนั่นเองนะครับสำหรับสไนนกที่รู้สึกว่าอยากจะแก้ทางตรงนี้นะฮะคือคุณก็ต้องมาออฟ Final Hit ตรงนี้นะฮะซึ่งมันเป็นส่วนประดับแล้วมันก็อาจจะเปลืองเกินไปมันอาจจะทำให้ damage เราหายไปไหมเพราะว่าบางคนออฟอ่า พี วี พี Final P Damage Bonus Card เฮมไว้แล้วนะครับแล้วแบบ อาจจะมาให้ออฟฮิตเนี่ยมันก็ดูไม่คุ้มนะครับอ่ะเสริมอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเสริมในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันกันนิดนึงนะครับนี่เลยนะฮะสำหรับคนที่ เล่นสไนนกแล้วแบบว่าเฮ้ยถ้าอนาคตเนี่ยเราเจอสายฟรีหรือว่าสายหลบหลีกนะฟรีที่เป็นหลบหลีกนะไม่ใช่สายฟรีแบบไม่เติมตังค์นะเออเราจะแก้ทางยังไงนะครับก็จะมีนี่ครับตัวธนูใหม่ของบอสซาตานมอร็อกนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นธนูที่หลังจากบวกแปดนะครับคุณจะโดนลดค่า Attack Speed ลง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งบวกแต่แลกกับการที่คุณเนี่ยจะได้ค่าฮิตมา สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งบวกนะครับผมแล้วก็ได้ค่า Critical Damage มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเป็นสุลต่านที่บวกเยอะๆนะครับคุณก็จะได้ค่าฮิตเยอะนะครับทำให้สู้กับพวกสายหลบหลีกได้นั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟ C คือระบบบันทึกการต่อสู้นะครับก็จะมีออฟของเจ้าตัวคาเคนนะครับที่เป็น Final Flee ตรงนี้นะครับก็ช่วยให้เราหลบหลีกเพิ่มค่าหลบหลีกตรงนี้ได้อีกนะครับแล้วแต่กำลังว่าจะทำได้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะครับอ่าเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าแทบจะไม่ได้มีใครสนใจค่า flee หรือค่าฮิตของเกมนี้เลยนะครับแต่ทางคลิปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ทำให้เห็นได้แล้วว่าอ่าถ้าเกิดเราทำ Final Flee จริงๆเนี่ยเขาก็จะตีเราไม่โดนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเริ่มมาให้ความสำคัญกับอะไรพวกนี้นะฮะแล้วนอกจากค่า flee เนี่ย อ่ามันจะหลบสไนนกเนี่ยมันก็หลบอาชีพอื่นๆได้นะครับที่มันเป็นพวกสายกายภาพแล้วก็ตีอย่างพวก assassin หรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถหลบได้เหมือนกันถ้าเกิดเขาไม่ได้ตีติด cri อะนะเออก็ประมาณนี้นะครับอาจจะใช้งบสูงหน่อยนะฮะแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นมือใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบ ยังเป็นออฟพอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ทำครับเพราะว่าออฟ Final Flee อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันสามารถใช้ได้แค่แบบในการเล่น พี วี พี Guild War ศึกชิงชัยอะไรเงี้ย เค วี เอ็ม มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มีงบในการทำ Op Geffen นั่นเองนะครับโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะแล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ